สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ออกไปขับรถเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็กำลังไป พอดีไม่ค่อยมีคลิปลงนะ ไม่ค่อยมีคลิปจะลง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวอีก ก็เลยไปขับรถเล่นให้ดู โอเค พยายามอยู่นะครับ พยายามหาคลิปอะไรพวกนี้ลง โอ้โห เนื่องจากช่วงนี้โควิดระบาดแล้วครับ ก็เลยออกไปไหนไม่ได้ ขับรถเล่น ก็ไปแถวๆ บ้านเรานี่แหละ เพื่อไปขับรถเล่นกัน มีตากล้องไม่ด้วยนะเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายนะเนี่ย โอ้โห เท่จังเลย ไปเรื่อยๆ ครับ เงียบดีนะช่วงนี้ โควิดก็ไปไหนไม่ได้นะ ก็ต้องอย่างนี้แหละ เดี๋ยวรอให้ถึงทางก่อน โอ้โห ซิ่งจัด โอ้โห ซิ่งจัด ถ่ายรูป ฮะ ใช่ ถ้าคลิปนี้ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ว่างๆก็ออกมาแว้น ออกมาขับรถเล่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องด้วยนะครับ ก็ช่อง 111 นะครับ สำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามมาแล้วก็ขอบใจมากนะครับที่เข้าชมคลิปนะครับ ไป กลับบ้านกัน ฝุ่นเต็มเลยครับที่นี่ ไปมาจริงๆ นี่ต้องล้างรถอ่ะ ฝุ่นนี่เยอะจัด นี่ฝุ่นเยอะจัดเลย เฮ้ย ถ่ายตรงๆ อ่ะ ดูรถทางนี่ดีดี โอ้โห บ้านนี่หรูจังนะ แต่ไปดูทางครับว่า ดูทางนี่ ขรุขระยังไงไม่รู้ครับ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะ ก็มีแต่พวกชาวบ้านที่มาซื้อบ้านแถวนี้ คนก็น้อยๆ ก็ โอ้ มา แต่ยกล้อโชว์ให้ดูเพื่อนๆ ให้ตีลงดิ ลง จะยกล้อให้ดูนะเพื่อนๆ รอรถไปก่อน สักพักนะครับ โอ้โหเว้ย มา